วันนี้ ได้โอกาสเข้าสวนนะคะเพื่อนๆ ได้โอกาสเข้าสวน ไม่รู้เลยว่าตัวเองมีต้นมะกอที่แบบว่า มันอยู่ข้างบ้านไม่มีเวลาไปดูเนาะ ตัวเองก็ไป จะไปเก็บเฉพาะต้นที่ตัวเองเคยเก็บเป็นประจำมาตำส้มตำเนาะ แล้วมันก็หมดต้นจริงๆ คือไม่มีเลย อันนี้อยู่ข้างบ้านมันมีสองต้น พันนี้ พันนี้ก็ พันพันยาวเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะ พันแขกดำเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อืม แต่มันมีอยู่ มันก็มีเยอะทีเนี้ย เราไม่รู้ไง เราไม่ได้เดิน มีเยอะมาก เก็บมาแค่นี้ แล้วก็อีกพันหนึ่งพันอะไรเนี่ย มะกอเหลืองนะ ใหญ่ๆ อันนี้ เหลืองแล้ว พอกินได้แล้ว คือมันเยอะ เวลาเราทำงาน เราไม่มีเวลาจะเดินรอบบ้าน เราก็มีแต่แบบว่าไม่มีกิน เราก็จะไปเก็บแต่ต้นเดิมๆนะคะ ที่มาตำส้มตำน่ะ คือลูกลูกมันเล็กนิดเดียว เราก็โอ้โหมะกอเราจะหมดแล้ว แต่จริงๆไอ้ต้นต้นข้างบ้านก็ไม่ได้ปลูกเนาะ ที่ว่า ต้นเก่า แล้วมันสุก นกกิน เม็ดหล่น แล้วมันก็ขึ้น มันขึ้นมันมีลูกให้เรา แต่ทีนี้แต่ต้นไม่ค่อยแข็งแรง เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกต้นที่มันเกิดขึ้นเองที่มันจะโยกเยก มันก็ไม่ค่อยสวย แต่เราดีใจอ่ะ เรามีมะละกอต่อชีวิตเราอีก เนาะ ภูมิใจมาก อยู่ไกลแค่ไหนเราก็ มีอ่ะ ไม่ต้องซื้อเนาะเนาะ เราเราภูมิใจ ไม่รู้จะมาอัปเดตอะไรเพื่อนๆดู เราภาคภูมิใจมากที่เราเราไม่อยู่ไกล แต่เรายังมี ผักผลไม้ คล้ายบ้านเรา เนาะ ดีใจ นี่มะเขือ คือ ต้นไม่สวย ต้นไม่คือไม่สวย เราก็มองผ่านๆเนาะ แต่ทีนี้ใบ ใบของมะเขือน่ะเขาปกปิดอยู่ เรามองไม่เห็น เราก็เดินผ่าน เราไปเก็บมะนาว เราก็เดินผ่านประจำ แต่พอวันนี้เราคิดว่า เออ เราจะไปตัดต้นตัดกิ่ง แต่งกิ่งหน่อยไหม ประมาณเนี้ย แต่เราพอไปเปิดใบดูค่ะ แม่เจ้าโว้ย งามๆ สวยมาก แล้วก็มีทั้งสมบูรณ์ แล้วก็ไม่สมบูรณ์ปะปนกันไป เราก็เก็บมาหมดเลย แล้วเราก็แต่งต้นใหม่เพื่อที่เขาจะได้ออกดอกใหม่เนาะ ออกยอด ออกดอกใหม่ เราจะได้กินต่อ เนี่ย สวยอะ เรา เราไม่คิดว่ามันจะมีเนาะ เราเดินผ่านใบ ใบมันปก เนี่ยดูสิ เพื่อนๆ อือหือ ซุปเนาะ ซุปมะเขือ เออใช่ เนี่ย โอ้ย ดูสิ มัวแต่ทำงานไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย มันมีหลายพันเนาะ จะมีเอ่อ มันมาเองนั่นแหละ พอแบบเวลาเรามีแล้วก็ เราไม่มีเวลาเก็บ เนี่ย มะเขือเหลือง ชอบมะเขืออะไรเนี่ย มะเขือม่วง ชอบ ชอบสี สวยงาม แล้วทีนี้พอเราไม่มีเวลาเก็บปุ๊บ มันก็จะเป็น มันจะแก่ มันจะเหลือง แล้วมันก็มีเม็ดออกมา แล้วมันก็เกิดขึ้นอีกให้เราไปได้กินต่อเนาะ ดีใจ ดีใจมาก ภูมิใจ ภูมิใจในเกษตรกรน้อยๆของเรา <laughs> ภูมิใจมาก มาอยู่ต่างแดนก็ยังมีผัก คือแบบนี้เมืองนอกนะคะ เห็น เห็น เราเห็นใน ติ๊กต็อก เนาะ เขาจะบอกว่าอะไร แคปชั่นที่ว่า ส้มอยู่เมืองนอก โซ่จะต่ำปะคุง ต่ำปะคุง แต่เข้าใจแล้วว่าทำไม เพราะว่ามะละกอแพงมาก คือเขาไม่ได้กินแบบ เขาไม่ได้ว่าสั่งครบยี่สิบสามสิบ ได้กินนะคะ ส้มตำนะคะ ปลาร้าก็แพง อะไรก็แพง เนี่ย จะมาอัปเดตให้ดูว่าทำไมคนเมืองนอกเขาชอบปลูก เขาสรรหา เนาะ สรรหาประมาณนี้ อืม เราภูมิใจ เนี่ย เย็นนี้จะซุปมะเขือ เดี๋ยวก็มี อันนี้ก็ สาระเน สาระเน ไม่ใช่สาระเน พูดถูกป่ะไม่รู้ เนี่ยคือ อันนี้เขาจะ อันนี้แฟนจะปลูกใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอ่างเลี้ยงปลาเขาน่ะ แล้วเขาก็ทำให้น้ำ น้ำขี้ของปลาน่ะ มันก็ปั๊มขึ้นมา แล้วก็เราสามารถปลูกผักด้านบนได้อะไรอย่างเงี้ยดูสิคะ สวยมาก สวยมาก และก็เยอะมาก โอ้ยเนาะ เนี่ย เพื่อนๆขา ผู้ใดอยากได้ มาเอาเด้อจ้ะเด้อ หลายแห้ง หลายจนว่า อืม ภูมิใจหลายหลายจ้ะ จักสิว่ายังไดเนาะ มาอยู่เมืองนอกเฮาก็ยังมีของขายบ้านเฮา คือพอได้กินได้อยากจ้ะ บ่ต้องซื้อเขากับภูมิใจหลาย ภูมิใจหลายหลาย พี่น้องเอ้ย อืม และจากนี้เนาะ เดี๋ยวมนิกาจะไปเก็บมะนาว เก็บมะนาวหน่อย อ่อมตะไคร้หน่อย เพราะว่าตะไคร้มันแตกยอดแตกหน่อออกเยอะ คือเราไม่อยากจะให้เขาแก่เนาะ เราก็จะไปเก็บตัดออกมา แล้วก็จะไปแบ่งเพื่อนๆ จะไปแบ่งเพื่อนๆ แล้วก็ ให้เขาแตกหน่อมาใหม่นะคะ เผื่อที่เราจะได้กินของสดๆใหม่ๆตลอด สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่เอาผักสวนครัวมาฝากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามติดชมนะคะ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับ Monica Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ